โอ้ยใส่จำกระดูก
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
ทำไมมีสองอันน่ะ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ไปไหนเนี่ย
ศัลยกรรมกระดูก 19 กรกฎาคมเหรอ
ไปลงเชือดค่ะ
ทำไมอันนี้เลื่อนแล้วทำไมมีอ๋อต้องมี
คนบ้าจะพาไปลงเชือด
คนพาจะพาไปโรงเชือดดูแม่เขาบอก
ต้องมีสองนัดเหรอฮะ
จะพาไปตรวจหมอพี่ต้ม
กรกฎาด้วยเหรอ
สวัสดีกัน
สวัสดี
เตย
เข่าอันนั้นอะไรลูก
เตยทำไม
อันนั้นหมออะไรหมออะไรลูก
ดูเตยสิ จะพาแม่ไปหาหมอแม่บอกพาไปโรงเชือด
ตามนัดคือตรวจ
อุ้ยตลกฮาแม่มากเลยเนี่ย
หมออะไร
จะพาไปเพื่อที่ให้แม่ไปแข็งแรงซะหน่อย
ปิยะอ๋อหมอปิยะ
19 กรกฎาคม
ใส่แมสใส่แมสใส่แมสด้วยใส่แมสพามาเชือด เตรียม
ให้ยาย
พร้อม
ลงให้ยายลงกลับ
ยายใส่แมส ค่อยๆค่อยๆ เอาฮึบ เอาฮึบ เอา ค่อยๆ
แม่หันไปหาต้อมเดี๋ยวหันหน้าไปหาต้อม
หันหน้ามา
ค่อยๆลุกเดี๋ยวไปดูนะ หันหลังหันหลังหันหลังไปหันหลังไปนั่นแหละ
หันหลังมา โอเคเดี๋ย
เดินชิดมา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 นั่งเลย
วไปจอดรถ เดี๋ยวจะไปจอดรถ นั่ง โอเค
นะ ไปลงขาลูก
ได้ละ แม่มีเพื่อนคุย
ไม่ได้จากที่ว่าใครพี่เป็นน้อง
คนเยอะอยู่ แม่มีเพื่อนคุยแล้ว รอคิว รอคิว มีเพื่อนคุยแล้ว
มาซื้อแพะเลี้ยง
แม่มีเพื่อนคุย
ช่วยลูกเลี้ยงแพะก่อนน้ำท่วมก่อน ฉันเข้าโรงพยาบาลเป็นเสือแล้วด้วย
นี่ก็เข้ามา เกือบ20 ปีแล้ว เฉพาะโรงพยาบาลนี้นะรักษาอยู่
แม่เขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่ฮะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์รังสิต ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์รังสิต รักษามากี่ปีแล้วนะ
เกือบ20 ปีแล้ว
เกือบ 20 ปีแล้วศิษย์เก่าก็ศิษย์เก่าไอ้เตยเนี่ยศิษย์ไอ้เตยเนี่ยรุ่นน้อง เข้าโรงพยาบาลสนุกสนาน
ตัวใหญ่นะ
ไอ้เตยเล่นไหนเล่นไหน
ยกหลัง
จ้าเอ๋ไหนจ้าเอ๋ไหน เออ
ใส่มาใส่
น่ารักนะ
ไม่ค่อยใส่
แอบถ่ายแอบถ่ายน่ารัก
ไม่ค่อยออก
จ้ะ แต่ลูกฉันเป็น
น่ารักจริงๆ
ไอ้ฟันแปะ
ไรซี่ไรซี่
เหมือนไอ้โฟสเลยอ่ะ ตอนเด็กๆเหมือนโฟสตอนเด็ก
มีลูกมีคนเล็ก แล้วอีกคนที่สี่
อ่ะ เหมือนโป๊ตอนเด็กๆเลยอ่ะ
มันแกล้งมันพูด
เออ รอคิว
นี่ก็ทะลึ่ง
หาหมอหา ไปห้องเอ็กซเรย์ ไปห้องเอ็กซเรย์ก่อนนะจ๊ะ ไปห้องเอ็กซเรย์ก่อน มานี่มานี่นี่นี่
ไม่ของเตย
เอ็กซเรย์ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ไม่อยากเดินอยากเดินอยากเดิน
เชิญหมายเลข121ที่ห้องตรวจ1ค่ะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดจะเอ็กซเรย์
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ใช้ iPhone คล่องเนาะ
ใครพี่ตุ้มใช้ iPhone เหรอ
ใช่ ใช้ของไอเตยไง
เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ ไหวไหมไหวไหมพี่ตุ้มไปช่วยหน่อยดิ
ที่ห้องตรวจ3ค่ะ
ฮะ ทำไม ไปห้อง ต่อ ชั่งน้ำหนัก เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไปมือนะได้ไหม60เท่าไหร่62
อุ้ยน้ำหนักขึ้น <laughs> น้ำหนักขึ้น
ใช่ ลดบ้างแล้วนะ
วัดความดันหน่อย
ลงบ้างแล้วเนี่ย
ดันทุรังให้ยาย
180 180เท่าไหร่
ใหญ่ตะโฟใหญ่เย็นตาโฟเส้นใหญ่ กินข้าวก่อน หิวเหรอ หิวเหรอจ้ายาย อุ้ยพูดเพราะ <laughs> อ๋อที่พูดไม่เพราะตอนเช้านี่หิวข้าวแย่ <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วเมื่อเช้าที่ยายพูดไม่เพราะเพราะยายหิวข้าวนี่เองตอนนี้กินข้าวแล้วน่ากินจังเลย หน่อยไหม
โอ้ข้าวแข็ง
อ๋อเหรอ ข้าวแข็งเหรอ ว้า ข้าวแข็งหรือฟันไม่มีเคี้ยว <laughs> เฮ้ยมียำวุ้นเส้นด้วย กินข้าวกินข้าว มาไม่กินข้าวกินข้าว มามา มามัมข้าวแม่มามัมข้าวยำวุ้นเส้น หิวหิวหิว ใหญ่โฟ อ้าวตะกงตะเกียบไม่ให้น้องเหรอพี่
เอาตะเกียบต้องใช้ด้วยเหรอ
อ้าวโอ๊ย <laughs> พี่ตุ้มบอกตะเกียบต้องใช้ด้วยเหรอผมกินกับมือก็ได้วะ อุ้ยตายแล้วล้อเล่น <laughs> ขำพี่ตุ้ม พี่ตุ้มบอกตะเกียบต้องใช้ด้วยเหรอ ไม่ต้องใช้มั้ง อย่างฮาเลยพี่ตุ้ม แล้วใช้พี่สาวตัวเอง ขยันขันแข็งนะ <laughs> รอกินเหรอพี่ตุ้มรอกินเหรอ
รอเดี๋ยวสั่งให้เตยซื้ออยู่
อ๋อสาวเตยสาวเตยนี่สาวเตยมาแล้วสาวเตยมาแล้ว เอ้ยเอาซื้อให้แม่กินนะเนี่ยฮะ กินอะไรเนี่ย
อ้าวถ่ายของให้เตยช้อน
กินก่อนหิวเติมพลังก่อน เติมพลังเดี๋ยวไปพบหมอละ
จุ่มชอบจังเลย
แกงเนี่ยฮะ
เนี่ย หน่อไม้ดอง
พี่ตุ้มชอบ กินแล้วเห็นเป็นไรเลยพี่ตุ้มมันเนาะแข็งแรง เนี่ยหน่อไม้ดองเนี่ย พี่ตุ้มชอบกินมากเลย พี่ตุ้มเป็นคนชอบกินหน่อไม้ดอง
เออถึงชอบกินหน่อไม้ดองกัน
เหมือนต้มเลยต้มก็ชอบกินหน่อไม้ดองนะ อร่อย
โอ้ไม่เปรี้ยวเหรอตั้ม
อร่อยนะอะไรไม่เปรี้ยว
ก็ไม่รู้คุณนายเขาชอบเปรี้ยวหนูก็ใส่เปรี้ยวเตยไม่ได้ใส่นั่น
เนี่ยพี่ตุ้มเขาปรุงให้หนูเพราะกินเปรี้ยวเหมือนกัน กินกัน
มัสมั่น
กินอะไรอ่ะ
มัสมั่นกับยำไข่ต้ม
โอ้
ยำไข่ต้ม
ดูสิดูนี่ ดูนี่ดูนี่ อ้าวโอ้
น้ำมาที่เราจะไปซื้อน้ำอย่างลูก
อ้าว สองแม่ลูกเริ่มกินแล้ว <laughs> หิวหิวกินกันกินกัน
นี่แม่มีน้ำกันแล้ว
กินเลย
กิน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 อ่ะกิน อ่ะกินกิน เดี๋ยวมีแรงไอ้นี่ด้วยนะ
ไม่หมอไม่ยอม
อะไรหมอไม่ยอม
ความดันไม่ลงหมอไม่ยอม
ความดันไม่ยอมอ๋อความดันไม่ลงหมอไม่ยอมเปล่า
ไม่ได้
เดี๋ยวซื้อไปตลาดนัดกัน
เดี๋ยวก่อนหาหมอก่อนเถอะหมอรอ
เปล่า ไม่
คราวที่แล้วเดี๋ยวหมอรอ
โอเค
ได้คิวเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ได้คิวใหม่คิวเท่าไหร่
11
ฮะ
11
11เลยเหรอ
จากคิวเดิม 8คิวเดิมนั่นคือคิววันที่7
ทำไมภาพขาวๆ
มกรา
<laughs> ทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน
แจกค่ะ
อ๋อแจกผัก อิ่มละ วัดอีกวัดความดันอีก วัดความดันอีกค่ะวัดความดัน เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
ลงเรื่อยๆแหละ
132ลงแล้ว
4 ครั้งอะเนี่ย
อุ้ยความดันดี
วัด4 ครั้งเนี่ยไป
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้วไปเลยเอาเตยเข็น
ครั้งแล้วค่ะ
รอหมอตรวจ รอหมอตรวจ คนเยอะอยู่ แอบถ่ายเตย
ขอเชิญคุณเยาวลีศรีสมบูรณ์ คุณประดับหาสุข คุณพาขวัญโชติมาติดต่อที่หน่วยบริการที่2ค่ะ
รอ อยากมีลูกอยากมีลูก อุ้ย หลานเกือบล้มค่ะคือให้หลานถ่ายรูปค่ะอยากมีลูกเขา
ลูกเขาทำอะไร
ทำอะไรกันคะ
เขาต่อแถวทำอะไรกัน
เตย เตยต่อเลยเตย หาหมอเสร็จละ นัดอีกทีปีหน้า สรุป กระดูกดูดีอยู่ สงสัยจะให้แม่กินแคลเซียมเพิ่ม ไม่หรอกก็กินตามปกติ ให้แม่กินแคลเซียม กระดูกดีขึ้นเอ็กซเรย์แล้ว ดีจัง
ไม่ได้กินเลยกินซองแม่
ฮะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง หาหมอเสร็จแล้วช้อปปิ้ง
เสียเหรอ
ช้อปปิ้งตลาดนัด อะไรเสีย อะไรเสีย
เหมือนคราวหน้าซื้ออะโวคาโดไปไม่ทันกินเลยมันเสีย
เหรออะโวคาโดเหรอโอ้เสียดายจัง
ยังไม่ทันชิมเลยยังไม่เคยกิน
ดี3 ลูก 100เองได้ลูกละ 100อย่าไปซื้อ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง เดี๋ยวไปหาซื้อของกินก่อน
ไส้ละชุดเหรอ
ซื้อซื้อ
ชุดเหรอไส้แล้วก็ไส้เค็มอีก
ซื้อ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 
แม่กินไส้เค็มหนูกินไส้หวาน
เนี่ย ซื้อมะขามเทศอยู่ ใครให้ตังค์มาเนี่ย <laughs> ยืมหลานยืมหลาน ยืมหลาน อุ้ยน่ากินน่ากิน หาหมอเสร็จแล้วช้อปปิ้งได้ เรียบร้อยเดินทาง หาของกินต่อ
อะไรในตัวเนี่ย
ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้ว อุ้ยตายแล้วป๊าป๊าลืมไปว่าป๊าป๊ายังอยู่นะเนี่ยป๊าป๊ายังไม่ได้ไปนี่เลยเหรอ เดี๋ยวจะไปฟิตเนสเหรอเนี่ย พอดีรายงานก่อนถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ
ซื้อปลาส้มมา
ซื้อปลาส้มมาให้ป๊าป๊ากินด้วย เห็นป๊าป๊าชอบปลาส้ม ปลาส้มทอดกรอบ
ไปช่วยแม่เขา
ขนเลยเตยขนเลยอ่ะพี่ทำอะไรดีใจดีใจดีใจไม่มีอะไรกินนะดีใจดีใจไม่มีอะไรให้กิน ใช่ใช่ใช่มีโดนัท มีโดนัท
ไม่ใช่
ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ป๊าป๊าเราก็เตรียมตัวไป ฟิตเนส
นี่อะไร
เตรียมตัวไปฟิตเนสนะคะ
นี่ปลาส้มเยอะยังไม่หมดเลยเนี่ย
ไปขนมาพี่ตุ้มไปขนมาพี่ตุ้มไปขนมา
อะไรเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะไปหมดเลย
ของละกล่องใช่
ถ่าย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 เฮ้ถ่าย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 
เนี่ย บะจ่างใส่ถุงน่ารักเชียร์
บะจ่างก็อร่อยนะกินป่ะป๊า
บะจ่าง
มันล้มลงไปแล้วมันไปกระแทกไอ้นั่น
ยายล้มเหรอ
ล้มเมื่อกี้หลบอึ
จริงเหรอ ล้มเหรอ
ถ้าสมมติ2-3 วันนี้ยายปวดอะบอกเลยนะ
เมื่อกี้ยายล้มเหรอ
ล้มแบบเอาข้างลง
อุ้ยตายแล้ว
ล้มเอาข้างนี้ลง
เมื่อไหร่
เจ็บไหมอ่ะ
กี้หลบอึ